หนูไปแย่งพี่ทีมาแล้วค่ะ
เขายังไม่นอนกันเหรอคะ
ยังค่ะ มามีบอกว่าให้ขึ้นไลฟ์ค่ะ มืดไม่ไม่ไม่มืดแล้วค่ะ หนูเปิดแฟลชแล้วค่ะ เห็นเหม่งหนูไหมคะ So cute, thank you so much. Hi hi. หนูเปิดไฟแล้ว เห็นหน้าหนูชัดไหมคะ ชัดมาก <gasps> ขอบคุณค่ะ อันเมื่อกี้มันคืออะไรคะเนี่ย
ลากไป
ดาวตก
แต่
ขอบคุณค่ะ
คันเราอะ
เฮ้ย หนูยิ้มแล้วไม่มีตาเลยค่ะ ดูสิคะ
ก็คือ
เออ
ไม่ไม่ต้องเอา
Where we are go เออ
ลองไปดูก่อนไหมแล้วค่อยเรียกรถลาก
สวยมากไปดูวัน final บางปูจึ้งมาก ชอบไหมคะ
ตอนนั้นอะยอมวนไปวนมา
ฝากเขาดำหนูด้วยนะคะ
เออคืนนี้แหละ
หนูกำลังกลับห้องค่ะ อีกไม่นานไม่ไกลไม่ไกลก็ถึงห้องแล้วค่ะ มั้งค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งน้องก่อนดีกว่า
หนูยิ้มแล้วไม่มีตาเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ ยิ้มทีนึงแล้วตาหนูมันหายไปเลยค่ะ
ข้างหลังมี เค เอฟ ซี นะ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ อืม คือนอนมงมาเลย โอ้โห ไม่นอนหรอกค่ะ หนู <laughs> ไม่นอนมงหรอกค่ะ เพราะว่าหนูสู้มากๆเลยนะคะ แบบ ปกติทุกคนก็จะเห็นว่าการเดินของหนูมันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรือการตอบคำถามมันก็ยังไม่ขาด
ตกใจแล้วเนี่ย
แต่ว่ากว่าหนูจะมาถึงตรงนั้นได้หนูพยายามเยอะมากเลยค่ะ ยังไม่ถึงบ้านอีกใช่ค่ะกำลังกลับค่ะ หนูต้องพยายามเยอะมากๆ
ยังอ่ะ
จริงค่ะ มีค่าจ้างให้หนูไหมคะ บอกรักยังคะ พี่ปลายฟ้าค่ะรักพี่ปลายฟ้ามากๆเลยนะคะ
จริงค่ะนี่ไม่ได้อะไรเลยนะ มาร่วมเน้นเข้าร่วมเน้นเข้ารอบงงมาก
รักมากมากมากเลยค่ะ
เสียงอะไร
<laughs>
เค เอฟ ซี ค่ะ
ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะ
ก็มันกระดกกระแดกไปมาพื้นที่มันเยอะอะ
ตอนนี้ต้องกินหนูต้องอยู่กินเยอะๆต้องไวๆ
capacity มันเยอะ
หนูกำลังกลับห้องแล้วค่ะ
ไม่ใช่อยู่ข้างหลังเหรอคะ
อ่า
รัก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 
ใครแต่งหน้าให้พลอยพลอย
อ้าว
นับ เฮ้ย หนูตั้งใจเลยค่ะ หนูตั้งใจมองของขวัญเลยค่ะ นับ
ไม่สวยวันเนี้ย
มาเด็กมาก หนึ่ง
หมายถึงว่า
สอง สาม
นับอะไรนะ
<laughs> มายังคะ ของขวัญค่ะ
อ๋อ
หนูกำลังรอของขวัญอยู่ค่ะ
อู้ อุ้ย อุ้ย
มีคน
Universe ค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ TikTok Universe
เปิดไฟรถให้เลย
<laughs> โอ
เดี๋ยวทุบเดี๋ยวแกะหลังคารถออกให้เลยตอนนี้
้ พี่ปลายฟ้าอ่านอ่านหน้าจอไว้ไหมคะเนี่ย
แต่ก่อนนี้กายเขาก็อันนี้นะ
โอ้
เขาก็เคยรุ่งเรืองมาก่อนในการส่งของขวัญ
ขอบคุณค่ะ
ส่งจนหมดตัว ส่งให้นางงามจนหมดตัว
โอ้ ขอบคุณค่ะ รักเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้ต้องกลับมาที่คนคุย ที่บ้านละ พูดได้อย่างนั้นเนี่ย
โอ เอ็ม จี ทำไมมัน มันเยอะจังเลยอะ
หรือว่าเพราะฉันไม่ได้อยู่คอนโดอ่ะ
ขอบคุณค่ะ หนูไปปล้นเยอะเกินไปใช่ไหมคะ
แต่ ไม่ได้พูดพูดเหมือนเดิม
ขอบคุณนะคะ หนูไปปล้นพี่ปลายฟ้าบ่อยเกิน หนูทวงของขวัญบ่อยเกิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณทุกคนครับ
ในเมื่อวานกินไม่อยู่นะแต่เช้าๆที่ผมไปรอบ ต้องส่ง
หนูอยู่ทั้งวันอะเธอตามฉันทุกวันอะจริงค่ะ
แต่ถ้า คืนนี้ไม่
<laughs>
จะกินไม่ได้ละ
ตามหยอกๆเผื่อได้จริง แล้วได้แล้ว
เออไม่มีใครเก็บหรอเมื่อเช้า
หนูได้ TikTok Universe แล้วทุกคน
ไปรอบ
หนูจะอวด หนูจะอวดสักเจ็ดวัน หนูจะอวดสักเจ็ดวันว่าหนูได้ TikTok Universe อืม
ตอนนั้นคิดว่าไปล่อน้องขนาด
ขอบคุณค่ะ พี่งานในเจวันนี้ค่ะ Kimpat เป็นเด็กเรียบร้อยค่ะปกติ
ใช่เพราะว่าจำได้ที่ตอนไลฟ์ช่วงแรกๆอ่ะ ที่น้องเริ่มไลฟ์แบบ
ใช่ค่ะ หนูเป็นเด็กเรียบร้อยเลยค่ะ ปกติหนูไม่พูดด้วยซ้ำค่ะ
น้องแบบ เออ แต่หลังๆนี้ทำถึงทำถึงอ่ะ
<laughs>
เก่งมาก
เออปกติหนูเป็นเด็กเรียบร้อยมากค่ะ ถ้าเกิดย้อนไปดูไลฟ์เมื่อประมาณปีที่แล้วสองปีที่แล้วก็ปีที่แล้วแล้วกันค่ะ
ใช่ เออปีที่แล้ว
หนูแทบไม่พูดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คนเรามีการพัฒนา
เพราะว่าตอนที่ไลฟ์กับแอนอ่ะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่แอนอ่ะ
อ๋อตอนนี้ยังเรียบร้อยอยู่มากอยู่ค่ะ
เออพี่ยังเข้าไปแซวแบบอันนี้อยู่เลย
ขอบคุณพี่ปังปอนด้วยค่ะ ขอบคุณมีค่ะ พี่ปลายฟ้านะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยจังเลยขอบคุณค่ะ มิสแกรนด์สมุทรปราการค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ support นะคะ ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้นะคะ support กันต่อไปค่ะ เย้ มี ทำไมยังไม่นอน โอ เอ็ม จี ทุกคนยังไม่นอน
ไปกันต่อ
ทำไมทุกคนไม่นอนคะ หนูได้ TikTok Universe แล้วค่ะ หนูมาอวด
เอ้ยยา
เธอไม่ให้พี่นอน เธอต้องไม่ได้นอน
ปิดทำไม
ได้สิ รอให้หนูถึงห้องก่อนเถอะ <laughs> หนูได้ TikTok Universe หนูได้ TikTok Universe <laughs> หนูจะอวดไปเรื่อยๆ เจ็ดวัน มารอดูอยู่นี้ไงคะ หนูได้แล้ว หนูได้ TikTok Universe แล้ว ขอบคุณครับ มุ้ยฟิลเตอร์ทำให้หนูหน้าอ้วน
หลากหลายเองค่ะ
อืม หน้าหนูเหมือนแปะยิ้มเลยค่ะ
เศร้าว่ะ
หน้าหนูลุกไลกับแปะยิ้ม
แฮป
อวดเป็นเด็กน้อยเลย
โอโน
<laughs> เคยเห็นเด็กได้ของเล่นไหมคะ มีคนล่อได้อยู่นี่อ๋อ ใช่ค่ะ
ซอยอะไรเงี้ยซอยที่เข้าตอนเช้า
มีคนบอกไว้ค่ะว่าถ้ามงแล้วจะให้ TikTok Universe หนูได้แล้ว
ซอย
และชื่อลอยชำชาวอามิ
ก็คือออกข้างบ้านพี่ใหม่พอดีค่ะ
คือยังไงคะได้ของขวัญแล้วบอกแบงเลย เด็กอวดของขวัญค่ะ ตอนนี้ สวยมากเดี๋ยวจะรอเชียร์ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้ไปร้านขนมมีคนขอถ่ายรูปด้วยค่ะ
จริงเหรอจริง
เขาเดินมาแล้วเขาบอกว่า จมูกสวยมากเลย หนูสวยมากเลยลูก หนูก็แปะคลินิก ปึ้งแล้วหนูก็อวดไปเลย
คิวอาร์โค้ดเลย
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะรอโหวตรอเชียร์ตลอดไป แล้วเขาก็เดินไปบอกพี่ใหม่ว่า
ติดตาม TikTok
มิสแกรนด์สมุทรปราการปีนี้สวยมากเลยค่ะ
ด้วยนะ
เดี๋ยวจะเชียร์นะคะ แล้วเขาก็ขอถ่ายรูปด้วย
เออ
แต่กี้
ติดตามบอกติดตาม TikTok หนูด้วยนะคะ
พี่การติดตามหรือยังคะ
ติดตามแล้วค่ะก็เข้าไปเม้นคุยกับน้องอ่ะน้องไม่ตอบอ่ะ
หนูยังไม่ได้เช็คเลยค่ะ ช่วงนี้หนูลงคลิปเป็นสิบเลยค่ะ
ไม่จริง
จริงค่ะ
เข้าไปตอบไลฟ์
น้อยใจออกแนวน้อยใจ
ออกแนวน้อยใจเป็น เอฟ ซี ที่น้อยใจ
อุ้ยเดี๋ยวหนูไปต่อวันนี้เดี๋ยวหนูไปไล่หาเลย
ขึ้นเหรอคะ ตลอดกาล
เด็กมาเกมขอบคุณนะคะ
อย่างนี้ออกจะดัง
ถ้าส่งยูนี้ ชื่อหนูกับพี่จะลอยทั่วเซฟไทย จริงเหรอคะ อุ้ยดังนั้นจริงๆเราก็ควรส่งตอนเช้าเพื่อให้คนเห็นปะคะ
ใช่
ดังนั้นเราจริงๆเราควรจะส่งตอนเช้า แต่ว่าไม่เป็นไร ส่งใหม่ได้นะคะ <laughs> ส่งใหม่ได้เลยค่ะ
น้องรู้ได้ไงว่าไม่
เอ่อ ทุกคน ไฟมันไม่ได้ มันไม่ติดนานๆให้แล้ว มัน มันเดี๋ยวมันเครื่องร้อนนะคะ หนูต้องปิดแฟลชแล้วค่ะ หนูใกล้จะถึงคอนโดแล้วค่ะ บ๊ายบาย เอ้ย ทุกคนดูหน้าหนูแบบมืดๆได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
เปิดไฟรถไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวขับรถยากค่ะ หนูโดนแม่ด่าประจำค่ะตอนเด็กๆ เปิดทำไม มองไม่เห็นทางเนี่ย แม่บอกแบบนี้ค่ะ ปิดไฟเตรียมนอนแล้ว Kimpat ลูกแล้วโซ่ใจเย็นจริงๆน่าจะโอนให้หนูแทน <laughs> ขอบคุณค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะมีความภาคภูมิใจ หนึ่งอย่างที่ไม่เคยได้มาก่อน อู้ TikTok Universe อู้
อ๋อ
ทำไมคะ ท้ออะไรคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
เพื่อนรักเหรอคะ
เพื่อนรักไม่ใช่
อ๋อ พี่คะฟังหนูก่อนคืองี้คืออะไรนะคะ ไม่เห็นนะอีกทีได้ไหม <laughs> มีส่งไหมคะ มีสนใจจะส่งอีกอันไหมคะ ใครก็ได้ส่งอีกรอบ อยากเห็นคุณใจระดายินยินสนใจที่จะส่งไหมคะ คุณใจระดาคะ อยากเห็น TikTok Universe จากคุณใจระดาค่ะ
บนตัวได้เลยนะ TikTok Universe
<laughs> จริงค่ะ พี่การเคยส่งไปกี่อันคะ
ยังเลย
อุ้ย
เยอะสุดก็ ปาวานสิงโต
อุ้ยแกนไทยแลนด์
ก่อนก็เป
แกนไทยแลนด์
ใคร
เมื่อก่อนก็เปฉ่ำ
หลายคน
หมายถึง top ห้าแกนไทยแลนด์หนูต้องได้ TikTok Universe แล้ว
เออเออเอาจากไหนล่ะ
หลาย ๆ อัน
หาเงินกัน
<laughs> ใครมาเอาเงินไปจากฉันเถอะ สามารถโอนเข้าได้เลยค่ะมี สามารถมีสามารถโอนเข้าได้เลยแล้วเดี๋ยวหนูโมให้ว่าเป็น TikTok Universe
ไม่ต้องไม่ต้องแลกไม่ต้องแลกเหรียญ
<laughs> มีแกนสมุทรปราการสองพันยี่สิบห้าเป็นมิตรมากค่ะ
จริง
<laughs> เอา เอา พูดจัดนี้ได้จะใด อู้จะอี้ได้จะใด เอาหมูเด้งไปก่อน เอาหมดค่ะ เอ้ย หมูเด้งก็เอาครับ <laughs> หนูหนูไลฟ์อยู่ค่ะ เข้ามาปล้นเลย ถูกต้องค่ะ เข้าไปปล้นจริง ๆ
อุ้ย
อันนี้ขอยอมรับ
โอ้หมายมิสแกรนด์สมุทรปราการอยู่ในนี้นะคุณพี่
โอ้โห <laughs> เราต้องทำสติกเกอร์ติดรถแล้วค่ะ
มิสแกรนด์ราชบุรีก็อยู่ในนี้นะคุณพี่
นี่ ตอนราชบุรีใครเป็น พี ดีคะของ พี ทีอ่ะ
พี่ใหม่
อ๋อ คลิปสามนาทีส่งไง ลง TikTok เลยค่ะ หนูจะไปแชร์ เดี๋ยวหนูจะไป
น้องไม่เจอ
ดึงคลิปจากใน ในนี้มาด้วยเดี๋ยวหนูจะไปดึงคลิปจากในคลังมาลงด้วย
ง่วงเราต้อง ง่วง อย่า
เมื่อวานได้ข่าวว่าได้ทิปมาเยอะนี่ หนูยังไม่เห็นโพสเลยมี repost ใน X หน่อยได้ไหม หนูอยากเข้าไปดูอ่ะ มีพี่สแน็คมาเม้นด้วยนี่เมื่อวาน พี่สแน็คบอกว่าใจเย็นๆเบาหน่อย พี่เจี๊ยบทำไมยังไม่นอนคะตีสองครึ่งแล้ว ทำไมมีกับพี่เจี๊ยบไม่นอนนะคะ
อุ้ยระวังนะคะ
ส่งให้หนูหืม
ออกมาเป็นเงา
ส่งให้ใครนะคะ
ใจ นี่ชอบตกใจเงาถนน
อ๋อ
ระวัง
นึกว่าพูดกับคิมพัท
มองตัวเอง จะมองเป็นหลุมไงนึกว่าเป็นหลุม
มันมืดตื้อๆเลยอะทุกคนดูอะไรอะไม่เห็นความสวยเลย แต่ใกล้จะถึงคอนโดแล้ว เดี๋ยวก็จะได้เห็นความสวยแล้วรอแป๊บ
เคย เคยจะมา
เพิ่งถึงบ้านทำไมไปไหนมาคะออกไปกินหมูกระทะ
เช่าคอนโด
อ้าวแล้วมีไปด้วยเหรอคะ หนูใกล้จะถึงแล้ว ขอบคุณสำหรับ TikTok Universe และของขวัญทุกๆอันนะคะ ขอบคุณค่ะโถคุณคิมทำไมคะ เดี๋ยวคุณคิมใกล้จะถึงคอนโดแล้วจะได้เห็นความสวยแล้วค่ะ ตอนนี้อดใจรอไปก่อน ตอนนี้คุณคิมอยู่ในความมืด อู้อู้ขอบคุณค่ะ ใจส้มก็เป็นสิ่งสำคัญ ใจส้มทำให้ขึ้นฟีด สวัสดี ทำไมทุกคนยังไม่นอนกันคะ ทำไมดูกันเยอะแยะจังคะ ลองนอนดูไหมคะ มีไปนอนได้ยัง
The Base
ได้
พลัง
ได้ได้ได้ เข้าด้อมได้นะคะลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์
อาจจะต้องเติมน้ำมัน อาจจะต้องเติม
ฮัลโหล
The Beast
น้ำมันก่อน แล้วค่อยมาขึ้นด่วน
เพิ่งลงไลฟ์
บาส ขึ้นด่วนตรงนี้
อ๋อ คิดถึง โอ้โหทุกคนลองนอนดูหน่อย ลองนอนดูบ้างนะคะ
The Bus
แท็ก story ให้เขาอยู่ค่ะ อู้คิมครับว่าไงครับ
ไม่นี่ไฟ
ขอบคุณสปอนเซอร์หลักเป็นมีบางปอน มี อ๋อ มีบอกว่ามีมีที่พักอยู่ที่เขาใหญ่นี่ พี่ใหม่บอกพี่ใหม่จะพาไปเขาใหญ่ค่ะ
อ่ะ
ไปเขาใหญ่
สามสิบสองนาทีนี้ถึงบ้านแล้ว
ใช่
ปีใหม่ต้องไปเขาใหญ่ คุณจำชื่อฉันได้เหรอ Yes, hello, I remember you. I remember you before you come in my life and you say, Kim, can you read my name? Your name is Hello. You are Spanish. You tell me, Kim, please say
ออกไปหน่อยค่ะคุณพี่
hi in Spanish language, please. And I say,
เหนื่อย
I say hola. Yeah, and this ใช่ค่ะที่นี่ค่ะ My name is Kim แต่เราจะไปอุดรก่อนนี่ เราไปอุดรวันไหนนะคะ อุดรนี่เขามิสแกรนด์อุดรนี่เขา final วันไหนคะ อืมชิม
เร็ว
เมื่อชีวิตคิมมากถ้าไม่มงไม่นอน โอ้โห บอกว่าส่งค่ะ
ส่งค่ะวนส่ง
หน้าวิงเพราะว่า นี่แหละค่ะ ฟิลเตอร์ค่ะ แล้วจะขึ้นเหนือต่อไม่ใช่เหรอ รับทราบ แจ้งวันได้เลยนะคะ <laughs> แจ้งวันได้เลยนะคะ ว่าวันไหน
ตึกกระตักไหนเนี่ยตึกกระตักไหน
โอ้
ทีม
วนตรงนี้ได้เลยนะคะ
โอเคตึกกระตัก
อืม ยี่สิบแปดจาไปอุดรยี่สิบเจ็ดโอ้ ยี่สิบเจ็ดเหรอคะถ้ายี่สิบเจ็ดเหรอคะ ยี่สิบเจ็ดค่ำค่ำได้ไหมคะ ขอไป น้องเอาเอ่อชุดป้าไว้ในรถนี้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะน้องเดี๋ยวพรุ่งนี้
แล้วพรุ่งนี้น้องใส่ชุดอะไร
ชุดพี่
ก็ชุดนั่นไงเดี๋ยวเอามาให้
ชุดพี่
รายได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs>
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พักผ่อนค่ะ
มาคุยค่ะ
บ๊ายบาย ขับรถดีๆค่ะ
ค่ะ
เอิช โอ้กล่องมงหนักมาก บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ยกล่องมงหนักมากเลยค่ะ อู้แป๊บนึงนะคะ หนักเกินไป หนูถึงแล้วค่ะ หนูถึงคอนโดแล้วค่ะ อืม เชียร์ได้เดี๋ยวหนูไปดู ถ้าไปค่ำค่ำค่ำได้ไหมคะยี่สิบเจ็ดหนูอยากอยู่งานคริสต์มาสกับบ้านสองตาแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ หนูขอไปงานคริสต์มาสก่อนได้ไหมคะ โอ้ยเหนื่อยจังเลยค่ะ หนักมากเลยค่ะ กล่องมงหนักมากเลยค่ะ ปึ้งกดลิฟต์แป๊บนึงนะคะ สัญญาณน่าจะขาดหายหนูอาจจะต้อง say goodbye ทุกคนตรงนี้แล้ว หนู say goodbye ทุกคนก่อนดีกว่า ระหว่างรอลิฟต์โอ้แสงมันอย่างนี้ ขอบคุณสำหรับ TikTok Universe นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ปลายฟ้าแล้วก็มีปังปอนขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ support มาตลอดเลยค่ะ ขอบคุณมากๆ และก็ทุกๆคนเลยนะคะสำหรับของขวัญทุกอย่างแล้วก็ที่เข้ามาดูแลและก็มาคุยกับหนูตลอด ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รักนี่ love you อืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูจะอวดไปอีกเจ็ดวันค่ะกับ TikTok Universe ดีใจด้วยนะที่ได้มงขอบคุณนะคะ ฝากเชียร์หนูต่อเรื่อยๆในแกรนด์ไทยด้วยค่ะ I know เองพี่อิงฟ้า ฝันดีค่ะเด็กเล็กของพี่ ฝันดีค่ะ ขอบคุณค่ะ พักผ่อนเยอะๆรับซ่า ขอบคุณครับผม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย หนูจะขึ้นไปนอนแล้ว ราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์ โอเค good goodbye I'm gonna go เค้งเค้งครับ ฝันดีค่ะ พี่ลิตตี้พี่จอย บายบายทุกคน good night นะ หนูไปขึ้นห้องแล้วค่ะ แล้วก็นอนพรุ่งนี้หนูมีงานอีกค่ะ บายบาย ตาหนูยังเหมือนคนพร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่เลยค่ะ Good night. รันบัตรคิวแฟนให้ด้วยค่ะเจ้าคิวหนึ่งอุ้ยได้เลยค่ะ <laughs> ขึ้นที่หนึ่งได้เลยตอนนี้ <laughs> ขึ้นที่หนึ่งได้เลยค่ะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ หนูไปแล้วนะคะ หนูไปแล้วนะบ๊ายบาย หนูปิดไลฟ์แล้วนะ วันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ